คู่แค้นแสนรัก EP 10 วันที่ 14 มีนาคม 2564 ตอนที่ 10 เรื่องย่อคู่แค้นแสนรักตอนที่ 10 ที่โรงพยาบาล อิงดาวอ่านนิทานให้ออก้าฟังเบาๆ สงกรานต์นั่งหลับอย่างอ่อนล้าอยู่ที่โซฟา ออก้าอยากให้พี่ดาวรักคุณพ่อ เพราะคุณพ่อรักพี่ดาว อิงดาวนิ่งอึ้งไม่ให้คำตอบ และตัดบทให้ออก้าเข้านอน จากนั้นอิงดาวค่อยๆเดินไปหาสงกรานต์ที่ดูเหมือนหลับไปแล้ว อิงดาวเอนตัวพิงโซฟาแล้วหลับตาลงอย่างเหนื่อยใจ สงกรานต์พูดขึ้นมาว่า พี่ดาวรักคุณพ่อไหมครับ อิงดาวลืมตาด้วยความตกใจหันควับไปมอง ใบหน้าของเธอแทบจะชนกับใบหน้าของเขา อิงดาวเงื้อมมือจะทุบ แต่สงกรานต์จับมือไว้แล้วดึงอิงดาวมาจูบทันที ผ่านไปเนิ่นนาน สงกรานต์ยังคงหลับตาและกอดอิงดาวไว้แน่น อิงดาวเงยหน้าขึ้นมองเขา สงกรานต์ขอร้องว่าอย่าไปไหน เขาขอกอดเธอไว้แบบนี้นานๆ อิงดาวได้แต่นั่งตัวแข็ง ยอมให้สงกรานต์กอดด้วยความรู้สึกดีๆ ก่อนจะค่อยๆเอนหัว ซบสงกรานต์เบาๆ แล้วหลับตาลง เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป อิงดาวจะยอมใจอ่อนเปิดใจรับสงกรานต์หรือไม่ ติดตามชมละคร คู่แค้นแสนรัก ทุกวันศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ เวลา 20:20 น.ทางช่อง 7 HD กดเลข 35